สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะ หลังจากที่เราเพาะไข่บอนกระดาษด่างนะคะ ด้วยวัสดุเพาะทั้ง ห้า อย่างนะ เรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราเพาะไปครบ สิบ วันแล้วนะคะ มีพัฒนาการแบบไหนบ้างค่ะ แล้ววัสดุเพาะชิ้นไหนนะคะ ที่โตไว แตกใบ รากฟูค่ะ และตรงหน้าของเรานะคะ ก็คือสาวงามทั้ง ห้า ท่านที่ผ่านเข้ารอบมานะคะ ถุงแรกนะคะ นั่นก็คือพีทมอสค่ะ ถุงที่สองนะคะ ขุยมะพร้าว ขุยที่สาม สเฟกนัมมอสนะคะ ถุงที่สี่นี่ก็คือเพอร์ไลท์ค่ะ และถุงที่ห้านะคะ ก็คือทรายหยาบนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เราได้ทำการคลายปากถุงไว้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเลยค่ะว่าไข่บอนกระดาษด่างของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ถุงแรกเลยนะคะ กับ พีทมอสนะคะทุกคน ซึ่งเราได้ทำการเพาะนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ซึ่งผ่านมาจนวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ เมษายนก็ สิบ วันพอดีเลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ว้าว และนี่คือผลงานของพีทมอสค่ะนะคะ สังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะ ใบแรกนะคะ ใบแรกกำลังเป็นหลอดกำลังใกล้กลางแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตว่ารอบๆนะคะ มีราก อ่า มีรากแทงออกมานะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม อนาคตดีเลยนะคะ ด่างด้วยนะคะ นี่ รากรอบตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สำหรับ วัสดุแรกนะคะ พีทมอสค่ะ มาถึงวัสดุที่สองนะคะ นั่นก็คือขุยมะพร้าวนะคะ ชึบ ว้าว อ่า มาดีไม่แพ้กันนะคะ สำหรับขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวกำลังเป็นหลอดแทงออกมานะคะ แล้วก็ด่างด้วยนะ อ่า ลักษณะด่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีเห็นเป็นรากนะคะ รากก็มีแทงออกมาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ นี่เลย ที่เห็นเป็นขาวๆใหญ่ๆนั่นไม่ไม่ใช่รานะคะ เขาเรียกว่าเป็นหยดน้ำเนาะ เป็นหยดน้ำแล้วก็เกาะอยู่ตามเส้นใยมะพร้าวนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ลักษณะความสูงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าของพีทมอสเนี่ยจะขึ้นมาได้สูงกว่านะคะ นี่เลย มาถึงถ้วยที่สามค่ะ สเปกนัมมอสนะคะ ฟิว นี่ สเปกนัมมอสนะคะทุกคน กำลังแตกใบเหมือนกันนะคะ กำลังแตก แตกยอดขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วสังเกตเห็นด้านข้างนี่ มีหน่อตาแบบว่าหนึ่งสองหน่อตาเลยนะคะ แล้วก็รากฟูๆแบบนี้เลยเห็นไหม รากฟูๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อที่ถ้วยที่สี่นะคะทุกคนนี่เลย นี่ก็คือเพอร์ไลท์นะคะชรึบแหมเห็นปลายหน่อเขียวๆแล้วใช่ไหม ปลายหน่อเขียวๆนะคะ แล้วก็นี่เลย รากอุยอุยเล็กน้อยนะคะ นี่ เราจะเห็นได้ว่าที่เพาะกับเพอร์ไลท์เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าจะโตช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าขนาดไข่เนี่ยเล็กสุดนะคะ แล้วก็ เอ่อตอนที่ตอนที่เหมือนกับว่าตอนเอามาเพาะนะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนตรงปลายๆเขาเนี่ยจะช้ำหน่อยๆนะคะ เออ ก็เรียกได้ว่าไข่น้องอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนเหมือนไข่พี่ๆอ่าประมาณนั้น แต่ว่าพอลองมาเพาะในเพอร์ไลท์แล้วก็โอเคนะทุกคนเนี่ยน้องเขากำลังโอเคเลยนะคะ นี่รากอุยๆแบบนี้นะ แล้วก็ปลายหน่อนะคะ เริ่มแทงออกมาแล้ว มาถึง นี่เลยถ้วยที่ห้านะคะ ถ้วยสุดท้ายนั่นก็คือทรายหยาบนั่นเองค่ะทุกคน ปิ้ง นี่นะคะ โอ้โห ทุกคนดูอิทธิฤทธิ์ของทรายหยาบสิ อันนี้แตกขึ้นมาเป็นใบแล้วนะคะ แล้วก็เห็นลายด่างแบบว่าสวยเลยนะคะ แล้วก็ใบกลางแล้วนะคะ อันนี้คือดีงามพระรามแปดมากๆเลย มาดูในส่วนของราก โอ้โห รากนี่พุ่งมาถึงนี่แล้วนะคะ ฟูฟูอุยอุยเลยนะ แล้วเราเห็นว่านี่ นี่เห็นไหมคะ รากนี่ตรงนี้นี่ นี่แทงออกมาด้านข้างแล้วนะคะ ว้าว สุดยอดเลย แล้วก็มีนี่รอบๆเลยนะคะ รากแทงรอบเลย บวกกับการเจริญเติบโตที่แบบว่าโตแซงหน้าเพื่อนๆมากนะคะ โตแซงหน้ามาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายปัจจัยด้วยนะคะ อาจจะเป็นที่การเพาะด้วยทรายด้วย แล้วก็เป็นที่ความสมบูรณ์ของไข่ด้วยนะคะ นี่เลย แต่ว่าไข่ทั้งห้าใบที่นำมาเพาะเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์พอๆกันนะคะ นี่ แต่เราสังเกตเห็นรากนี้นะทุกคนไปปลายดำๆนะคะ เราขอ จิกออกแล้วกันนะ กลัวเขาจะ ช้ำเน่านะคะ นี่เราขอจิกออกแล้วกัน นี่นะคะทุกคน นี่ อ่า มีรากช้ำนะคะ รากช้ำ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รากอื่นๆยังโอเค รากอุยอุยพุ่งๆเลยนี่นะคะ กับหนึ่งใบที่แตกออกมากลางเรียบร้อยสวยงามแล้วจ้า
และผลจากการเพาะไข่บอนกระดาษด่างด้วยวัสดุเพาะทั้ง ห้า อย่างนะคะทุกคนผลออกมาว่า ให้ผลดีทุกชนิดเลยนะคะ สามารถเพาะแล้วก็งอกแล้วก็แตกรากนะคะ ได้ดีในทุกวัสดุปลูกทั้งห้าเออวัสดุเพาะทั้งห้านี้เลยนะคะ แต่ว่าจะโตมากโตน้อย โตไวโตช้านะคะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไข่ด้วยค่ะ เป็นตัวแปรสำคัญนะคะทุกคน แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยตรงนี่เลยถ้วยที่ห้านะคะ ก็คือทรายหยาบเนี่ยคือมันโตดีมากเลยนะคะ โตดีมากๆเลยก็คือแตกใบออกมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เราสังเกตเห็นว่า ไข่ทั้งห้านี้นะคะ มีความด่าง ก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่เรามองเห็นถึงอนาคตความด่างนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย สรุปได้ว่าวัสดุเพาะทั้งห้านี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ใครมีอะไรอยู่ที่บ้านก็สามารถใช้สิ่งนั้นเพาะได้เลยค่ะ ทั้งพีทมอสนะคะ ขุยมะพร้าว สเปกนัมมอสนะคะ เพอร์ไลท์ แล้วก็ทรายหยาบนั่นเองค่ะ แต่แนะนำว่าในส่วนของขุยมะพร้าวเนี่ยควรจะแช่น้ำนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็สเปกนัมมอสเนี่ยแช่น้ำแล้วก็บีบหมาดนะคะ ส่วนเพอร์ไลท์เนี่ยก็แช่น้ำให้เขาอุ้มน้ำก่อนค่ะ ส่วนทรายหยาบเนี่ยก็ล้างนะคะ ทำความสะอาดจนน้ำใสค่ะ ส่วนพีทมอสนะคะก็พรมน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะยังอบน้องเขาต่อนะคะ อบจนกว่าเขาจะ แตกใบที่สองนะคะ มีสักสองใบนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาออกจากถุงอบนะคะ แล้วก็เอาพักไว้ภายนอกเนี่ยสักในร่มนะคะ อากาศถ่ายเทสักประมาณ เจ็ด วันนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยพิจารณานะคะ ปลูกลงกระถาง โดยใช้วัสดุปลูกค่ะ ส่วนที่หลายๆคนนะคะชอบแชทมาถามว่าในระหว่างที่อบเนี่ยรดน้ำไหมนะคะ ก็เราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบเนี่ยถ้าถุงไม่รั่วนะคะ ภายในถุงเขาจะมีไอน้ำอยู่แล้วนะทุกคน ซึ่งไอน้ำเหล่านี้นะคะ มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นความชื้นที่ balance อยู่ภายในถุงเลยนะคะ เขาจะมีความชื้นที่ โอเคมากๆ สมบูรณ์มากๆ แล้วก็พอพอเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพิ่มค่ะ แล้วก็มีหลายคนที่ถามว่าในระหว่างที่อบเนี่ยเปิดดูได้ไหมนะคะ ก็ ที่จริงอ่ะถ้ามาอ่าถ้าเราใช้ภาชนะที่มีความใสนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดดูก็ได้ เพราะว่ามองดูเราก็เห็นแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากจะเปิดดูจริงๆนะคะ หรือว่าเห็นอาการที่ผิดสังเกตเนี่ยก็สามารถเปิดดูได้นะคะ อาจจะสักเจ็ดวันเปิดดูครั้งก็ได้ค่ะ โดยการเปิดนะคะ ก็แนะนำให้เปิดในช่วงช่วงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าจะไม่มีแสงแดดนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยลดลงแล้วด้วยค่ะ เขาก็จะได้ไม่ไม่รู้สึกช็อกหรือไม่รู้สึกว่าถูกเปลี่ยนอากาศกระทันหันนะคะ ส่วนใครนะคะที่สงสัยว่า วางกลางแจ้งได้ไหม รับแสงแดดได้ไหมนะคะ ตำแหน่งที่เราวางเนี่ยเราวางตรงโรงเรือนนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าเลย ซึ่งจะได้รับแสงแดดในช่วงเช้าค่ะ ได้รับแสงแดดสักประมาณ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ เป็นแสงแดดเช้าเท่านั้นนะคะ ส่วนตอนบ่ายเนี่ย บ่ายไปเลยนะคะสายๆจนบ่ายไปเลยเนี่ยจะไม่ได้รับแสงแดดเลยค่ะนะคะแบบนั้นสามารถวางได้ค่ะแต่ถ้าวางกลางแจ้งแบบว่าวางไว้ตรงนี้นะคะหรือที่โล่งๆแบบนี้ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันจะกลายเป็นหม้อต้มนั่นเองค่ะแล้วก็วัสดุเพาะแล้วก็วิธีเพาะแบบนี้นะคะสามารถใช้เพาะไข่ของบอนได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษด่างขาวนะคะบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโอกินาว่านะคะหรือจะเป็นบอนชนิดใดก็แล้วแต่นะคะที่มีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะไข่นะคะสามารถใช้วิธีเพาะแบบนี้ได้เลยใช้วัสดุเพาะแบบนี้ได้เลยค่ะหรือเป็นการเพาะนะคะขยายพันธุ์แบบวิธีอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่าชิ้นตานะคะการเพาะชิ้นตานะคะก็สามารถใช้วัสดุเพาะเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยที่เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วค่ะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อแนะนำนะคะสามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ